สวัสดี สวัสดีได้ยินเราไหม นี่ นะอุ้ยขอบคุณค่ะ นี่ มีเพลงเรา มีเพลงปะ ไม่ได้นานมาก สวัสดีค่ะชินะเองนะคะ บอกว่าลูกเทพเป็นตัวหนึ่งหลับไปแล้วเราตอนนี้ปวดมากตอนแรกกะจะเต้นไม่เต้นละ อันฉี่มาตั้งแต่ ตอนเริ่มจัดรายการกัน น่ารักใช่ไหม นี่ลูกเทพอีกตัวหนึงเราโชว์ เราจะมาแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปแล้ว อันนี้ลูกเทพ มาในทีม ลูกเทพเพิ่งตื่น เอะ เอะ เอาเต้นเต้นเต้น โอ้ยน่าสงสาร ปล่อยน้องนอนต่อไป เราไม่ประกาศนะเราไม่ค่อยมีคนตามเราไม่ค่อยจัดด้วย ขอมาแค่นี้ได้หรือไม่ ไม่มีอะไรจะแสดงอ่ะ มีออฟฟิศค่ะ แค่นี้วนๆไป มา ไปแล้ว ยิ่งหลงเราอยู่ไม่ถึง5 นาทีเรารีบไปเราปวดฉี่ ไปแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายชินะ บ๊ายบาย